โอ้ EP เมื่อกี้นะครับเจ้าครับ ไม่มีใครได้กันสักเม็ดนะครับ โอ้ตอนแรกลุงพลนำไป5โอ้โหลุงหยกตีคืนได้นะครับเปิด skill ร่างทอง ชะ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 เข้าไป ลุงพลเสียเหลี่ยมเลยนะฮะ โอ้เปิดลูกนี้ เปิดลูกนี้แย่เลยนะครับไกลมาก แต่ด้วยความที่เป็นลุงหยกด้วยความที่เป็นลุงหยก ลุงหยก จกกระเป๋า หนึ่งโหยาก กันไว้ก่อนลูกนี้นะครับ เราแทงลูกยากไปแล้วเราก็ต้องกัน ลุงหยกมาหนึ่งครับ กันดีแบบไม่มีรูเลยนะ โอ้ยระเบิดรถเงาะ รถเงาะแตกแล้ว โอ้สนุกหมดโต๊ะเนี่ยพี่อ๋อเห็นลูกล่างว่ะ ลุงยกน้ำหนึ่ง โอ้ยอย่าทำค่อยโอ้โหยอย่าเด้งเรียบร้อย ลุงพลเบิ้ลนะครับน้ำหนักน่าจะไม่พอนะครับ เพื่อนๆจับตาดูไว้ เพื่อนๆนะครับจับตาดูเทคนิคการแทงของลุงหยกไว้นะครับ สองนี่ทำตัวมากินดำโอ้ยสุดยอด ลูกละชิ่ง ดูดลงไปดูดลงไปโอ้โห ลุงหยกน้ำสองนะครับ ลุงพลไม่เอาแล้วนะครับเสียเหลี่ยมไปแล้วนะครับตอนนี้เหลี่ยมเริ่มเสียไปหมด เช็ดเลย สู้ทุกเม็ดเช็ดทุกไม้ ถ้ากลัวกลับไปแล้วหูยกันดีสุดยอดขาวติดทิ้งล่างเลย ตอบจะทำได้หรือเปล่าลูกเนี้ย โอ้ยสุดยอดจริงๆ ตอนนี้น้ำสองนะครับ เด็กกิ๊กหน่อยเอาดำลงไปเลยเอาสาม เราต้องเล่นลูกยากก่อนนะครับตอนนี้ สี่ชมพูว่าไงอยู่จะอยู่ได้หรือเปล่า ส่งชมพูไปลงหลุม โอ้ยแม่งเอ้ย เย็ดเป็ด โอ้ทำตัว โอ้ทำตัวมากไปหน่อย
ลูกนี้ก็ต้องนิ่มๆกิน
โอ้โห ไม่น่าทำตัวมากเลยนะครับดูนะครับโอ้ ทำตัวสวยมาก อย่าทำคอยเหลือ3เกือบไม่ลงนะครับ ลุงหยกขอทาแป้งก่อนนะครับร้อนมาก เอาไม่ลง เอาเช็ดสู้อีกแล้ว เช็ดสู้ โอ้โหดูน้ำหนัก พี่ๆดูผมเป็นตัวอย่างนะครับในการใช้น้ำหนัก พี่ๆดู ทำอะไรผมได้3นะครับตอนนี้โอ้โห ลุงพลขอ1คืบ วางลูกเลยนะครับตอนนี้ ลั่น <laughs> ผมจะเข้ามาอยู่ในซอกนี้นะครับ มันไปไม่ได้มันลั่นนะครับ พี่เขาทำตัวสุดยอดเลยนะโอ้ยทำตัว ยากอะลูกเนี้ย แต่ก็ต้องเอานะครับ โอ้โห กินดำ ใครจะกล้าเล่นสี 5สกูหยุดไปเลย กันขาวลงหลุม6 5ก็ยังดีนะครับ
นุก
เอาขึ้นชิงยากขนาดนี้ทำยังไง <laughs> ตอนนี้5นะครับ ลุงหยกจกกระเป๋า ลุงพลกำลังเคร่งเครียดนะครับตอนนี้ เอา6ลุงพลร้องโอ้โห
ไม่โดนได้ไงวะ
ไม่โดนได้ไงลุงพลกล่าว อุ้ย หลังเหลืองหลังเหลืองหลังเหลือง เจอไป6แล้วนะครับ ลุงพลน่าจะวางคืนนะครับลูกนี้ เจ็ด เจ็ดโอ้ยลุงหยกตีไซส์นะครับลูกนี้ตีไซส์เพื่อให้เด้ง2ชิ่งนะครับ โอ้ย นิ่มๆนะครับ7เอาอย่าทำคอย ไม่เป็นไรใช้ความสามารถ ชิบหายข่าวลงรูนะครับลูกนี้ ไงดีครับ กันไปเอา ดูน้ำหนัก ดูน้ำหนัก
สนุก
เห็นครับเห็นครับ รอดนะครับเกือบแต่ก็สนุกก็เสีย เห็นเล็กน้อย เกือบนะครับ นะได้หมดอะใกล้ๆอย่างเงี้ย ลุงพลก็ไม่มั่นใจนะครับว่าเขาก็คิดว่าเราจะแทงถูกนะครับ ลูกนี้8ไม่มีการฟุก
ไม่พวกอีก
ไม่ฟุกแล้วกะกึ่งยิงกึ่งเบิ้ล9เหลืองกินเหลืองนะครับ <coughs> ยิง ทีเป็น10 เมตรอะพี่ๆคิดดูดิใครตึงกว่ากัน อ้าว เท่าไหร่พี่10อ่ะ9 9 9โอ้โห อะไรวะ
จำได้หลอกถาม
ถามดู เหลือ8ครับ ตรงนี้เขาจะวางลูกหรือเปล่า ขาวไปบนนะครับดูน้ำหนักนะครับ น้ำหนักเราว่าไง ถ้าโอ้โหตบมือผมหน่อยครับลูกนี้ตบมือให้ตัวเอง วางลูกนะครับเหลือ8 9เหมือนเดิม ลุงพลร้องอื้อ นะ โอ้โห โอ้ยมีภาพสกอร์มีภาพไฮไลท์มีภาพอะไรหรือเปล่าครับ10 แล้ว โอ้ มีภาพไฮไลท์หรือเปล่าได้10 เมตร ดูโอ้โห โอ้ยพอเวลามันจะแม่นเอา11เข้าอีกแล้ว สู้ไปเลยครับดวงกำลังมากลัวอะไรวะ12โอ้ย12 12ช่างน้อยดูนะครับถ้าช่างน้อยอยากจะเล่นกับผม13โอ้ย skill ร่างทองเปิด
ยิงไปเลย
14โอ้ย หมดโต๊ะไอ้ต้องตัดเอาไปทำแบบไฮไลท์นะครับรับสอนแทงสนุกเกอร์นะครับใครอยากเก่งเหมือนผมมาเรียนนะครับคอร์สละ 2,000 มันจริงๆ
ลูกฟุกเลยนะ
<laughs> มันตุ๊ด
ลูกฟุกตลอด
เม็ดนะเมื่อกี้
12
2 เม็ดเลยอ่ะ
เอ้ย12หรือ12หรือ14นะพี่ ลืมว่ะ12เอ้าคิด12พอ12 5 60โอ้ย600อร่อยอร่อยฮะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่ๆจะได้สาระความรู้นะครับและเก็บทริคเล็กๆน้อยๆนะครับในการแทงสนุกของลุงหยกนะครับแม่นมาก ดูคลิปเมื่อกี้มีหลักฐานนะครับความแม่นหมดโต๊ะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครกดติดตามก็ขอให้หล่อให้รวยเป็นสาวก็ขอให้สวยหมวยอึมผัวรักผัวหลงครับ